นี่แหละเนาะพี่น้องสิ่งของที่สิเอามามอบให้บ่าวสิงมื้อนี้เพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวแอนเป็นจำนวนเงินอยู่ หนึ่งแสนกีบนะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นแนะนำให้บ่าวแอนนี่ซื้อข้าวเจ้ามาให้บ่าวสิงนี่สองกิโลเนาะก็พอดีว่าบังเอิญก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะฝากเงินมาให้บ่าวแอนนี่เป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่งแสนกีบนะพี่น้องเนาะให้ซื้อข้าวมาให้บ่าวสิงนี่สองกิโลเป็นว่าข้าวสองโลนี่ก็จะช่วยบรรเทาชีวิตของบ่าวสิงไปได้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสิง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  ผ้าห่มจะซื้อบ่พี่น้องเอ้ยน่าจะเป็นผ้าห่มซื่อๆนี่เจ้าเรากินหยังอันนี้เราดังไฟในนี่บ่สิงอืมบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเจ้าเรากินข้าวกับหยังนี่เด้อ่ะของกินแล้วของที่บ่สิงกินแต่ละมื้อนี่เด้สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นทางต่างประเทศกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวแอน Studio หรือว่า Facebook Fanpage บ่าวแอนอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเสริมเปิดภาพมาตอนนี้ก็มาอยู่ป่าอยู่ดอนเด้อพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามารอถ่าบ่าวสิงเนาะพี่น้องเนาะปกติบ่าวสิงเราจะมาขุดกระปูอยู่แถวนี้ก็เลยมารอท่าเราอยู่อ่าในห่มไม้หรือว่าใต้ห่มไม้แคมทางรถนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะกับพอดีว่าบังเอิญก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะฝากเงินมาให้บ่าวแอนนี่เป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะให้ซื้อข้าวมาให้บ่าวสิงนี่สองกิโลเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่าวแอนซื้อข้าวมาให้บ่าวสิงมื้อนี้น่ะเป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าจำนวนสองกิโลเนาะพี่น้องเนาะอ่ามาให้บ่าวสิงพอได้ต้มนั่นแหละบอกง่ายๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งแม่นว่าข้าวสองโลนี่ก็จะช่วยบรรเทาชีวิตของบ่าวสิงไปได้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะก็มาเลยนี่แหละมายืนรอท่าบ่าวสิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ฮู้ว่าสิเจอเราหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบ่าวแอนก็หากันแล้วเวียกแล้วงานก็เลยออกมาที่ชายๆแน่เนาะพี่น้องเนาะก็คือตอนนี้น่ะเป็นเวลา บ่ายโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็บ่ฮู้ว่าสิเห็นแล้วบ่กับถ้าว่าบ่เห็นก็สิขับรถไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะขับรถไปเบิ่งอยู่พุ่นแหละถ้าว่าบ่เห็นก็ อ่าถ้าว่ากลับมายามแลงก็อาจจะ ได้เอาเข้าในส่วนที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกให้บ่าวแอนซื้อนี่เอามาให้ลาวอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็เลยตอนนี้มาหยุดถ่ายคลิปหรือว่ามาหยุดเปิดหัวข้อคลิป ในข้างทางหลังจากนั้นก็สิเลาะไปคือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เคยเห็นนั่นแหละว่าเราอ่าอยู่ตามถนนหนทางนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นการซักซ้าเสียเวลาบ่แอนก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปเลาะหาบ่อซิงก่อนพี่น้องเอ้ยถ้าเห็นก็สิได้มอบให้เพิ่นถ้าว่าบ่ได้เห็นก็อาจจะ ได้เอากลับเมือคือเก่าเนาะพี่น้องก็มีแต่ว่ามือใหม่มาก็ถ้าว่าเห็นก็สิมอบให้เราเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละเนาะพี่น้องสิ่งของที่บ่แอนจะ เอามามอบให้บ่าวซิงมื้อนี้ก็มีข้าวเจ้าอยู่สองกิโลเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวแอนน่ะเป็นจำนวนเงินอยู่หนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ และก็เงินจำนวนที่ยังเหลือนำบ่าวแอนน่ะเป็นจำนวนเงินอยู่ห้าสิบพันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าข้าวเจ้านี่มันเป็นข้าวใหม่อ่า ในโรงสีเพิ่นขายน่ะกิโลละยี่สิบห้าพันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็เลยได้มาสองกิโลเพิ่นว่ามื้อหน้ามื้อในอ่าเข้ามาหาบ่าวสิงอีกจังซื้อมาอีกจักกิโลหนึ่งสองกิโลอะไรเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้ก็เลยซื้อมาก่อนสองกิโลแต่ว่าตัวนี้ฮะบ่แม่นของบ่าวสิงเด้อพี่น้องเด้ออ่าตัวนี้บ่แม่นของบ่าวสิงข้าวอ่าจำนวนห้ากิโลนี่เนาะพี่น้องบ่แม่นของบ่าวสิงอันนี้ข้าวนี่ก็แพงอีหลีพี่น้องเอ้ย แสนห้าสิบพัน ถือว่าแพงหลาย เออ บ่แอนก็อยากได้อยู่ถุงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะถุงแบบนี้อ่าแต่ว่าบ่เอาลิขสิทธิ์ของเพิ่นบ่เอาแบบว่าบ่เอานะตัวหนังสือเพิ่น อ่ารูปกายหยังนี่บ่เอาอยากเอาไปธงมาสิอาศัยมาให้เข้าเนาะพี่น้องเนาะแบบว่า อยากเอาไปให้คนที่อ่าขาดเหลือหรือว่าบ่มีข้าวมีน้ำอะไรบ่แอนจะให้เข้าตัวเองให้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยากได้แต่ธงมันเนาะพี่น้องเนาะ คือบ่แอนจะบ่เอาโลโก้ลิขสิทธิ์ของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอยากได้แต่ธงถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีคนใด อ่ามีความเมตตากะ ฝากอ่าธงใส่ข้าวมาให้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พอได้ใส่ข้าวไปช่วยเหลือคนยากจนนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นขนมเนาะพี่น้องเนาะขนมเอาไปฝากครอบครัวที่แบบว่าถ้าว่าเห็นครอบครัวใดที่แบบว่า น่าช่วยเหลือเนาะพี่น้องก็คือข้าวอันนี้ก็ อ่าครอบครัวใดที่น่าช่วยเหลือบ่าวแอนก็จะมอบให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ผู้ รถกา ซกแตกไปแล้วได้พี่น้องเอ้ยผู้ ขี้มูกน้ำลายปูดปีดปูดปีดออกเบิดเลยผู้ นี่พี่น้อง โอ้ มันแพงบ่าวแอนก็เลยบ่ได้เปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็เลยขี่ไปจนเท้ามัน พู้นแหละ มีเงินพู้นแหละยังได้เปลี่ยนนะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเอ้ยกะ หลายนาทีพอสมควรแหละก็ไปหาเลาะเบิ่งบ่าวซิงก่อน ก็บ่ฮู้ว่าสิเจอโตบ่าวซิงหรือบ่ เนาะ ถ้าว่าเจอก็สิได้มอบให้เพิ่นถ้าว่าบ่ได้เจอก็อาจจะบ่ได้มอบให้เด้อพี่น้อง เอาไปเลาะเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเด้อ เพราะว่ามันเป็นช่วง ยามแลงๆจั่งค่อยเห็นบ่าวสิงเนาะ ถ้าว่าช่วงฤดู อ่ายามเที่ยงๆไปสิบ่ฮู้ว่าเราไปอยู่ทางใด มื้อน่ะบ่แอนเห็นเราขุดกระปูอยู่ในนี้ เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าเรา สิอยู่ทางใด แต่ละมื้อเราจะมาขุด อ่าแถวนี่แหละข้างทางนี่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็บ่ฮู้ดอกว่าสิไปนำเราอยู่ทางใดเพราะว่า จักเราไปทางใดเนาะพี่น้องคนไปมันบ่คือคนอยู่ได้ อืม อาจสิไปเลาะเบิ่งก่อน นี่แหละมื้อน่ะเรามาอยู่ในนี้นี่ เราขุดอยู่ในข้างทางนี่แหละบ่อนที่บ่แอนถ่ายนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่แน่ใจเด้อว่าสิเห็นบ่ หรือว่าจั่งใด ถ้าบ่เห็นก็อาจจะ ได้เอากลับเมือ อีกคือเก่าเนาะ อ่า เราจะอยู่แถวนี้เด้อพี่น้องแต่ว่า แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่พ้อเลาบ่หั้นนะ ปัญหาตัวนี้แหละ เราจะอยู่แถวนี้แหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอนสิไป เบิ่งบ่อนเราพักก่อนถ้าว่าบ่เห็นบ่ทันก็บ่ฮู้ว่า สิไปนำเลาทางใดเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเจอเลาหรือบ่เนาะ อันนี้ก็บ่ได้ฟันธงแท้เด้อพี่น้อง ถ้าว่าเจอก็สิได้เอาให้เลา ถ้าว่าบ่เจอนี่ก็สิได้เอากลับคือเก่า ให้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเนาะพี่น้องเพราะว่า เฮาบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่ทางใดเด้ แต่ก่อนเราจะอยู่แถวนี้แหละนี่ แต่ว่ามันเป็นยามกลางเว้นเด้พี่น้องเอ้ยมันก็เลย น่าจะบ่เห็นบ่สิ่งดอกบ่เอ็นคิดว่า ถ้าเห็นก็เอาให้เพิ่นถ้าว่าบ่เห็นก็ คือสิบ่ได้เอาให้เนาะพี่น้องนี่ดิ บ่อนเราอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่เด้ นี่แหละ บ่อนที่บ่ซิง บ่ซิงคนหล่ออยู่ แต่ว่าเราไปฮู้ไปอยู่ทางใดก็บ่ฮู้ เดี๋ยวสิแว่ลงนี่ก่อนเดี๋ยวสิย่างมาเบิ่งไปจอดรถ อยู่ห่มก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอารถ มาจอดอยู่ห่มก่อน อันเด้ ฮอดบ่อนเราอยู่แล้วได้พี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่า สิเห็นแล้วบ่ ถ้าบ่เห็นก็ สิเอาเก็บไว้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ถ้าบ่เห็นก็จะเก็บไว้คือเก่า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบ่ซิงก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเห็นนี่ก็ เราก็โชคดี ได้เข้าไว้ ต้มไปกิน อ่าเลี้ยงชีวิตตัวเองไปได้อีกมื้อหนึ่งสองมื้อพุ่นแหละ ถ้าว่า บ่เห็นก็อาจจะบ่ได้ให้หยังเลยเว้าง่ายเว้าบ่มันจบแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย อืม นี่เด้ ย่านแต่บ่เห็น อ่าบ่แม่นคิดว่า เพราะว่ายาม ยามกลางเว้นสิเราบ่ค่อยอยู่หั้นนะ ถ้าเป็นยามกลางเว้นไปสิ ถ้าว่ายามช่วงแลงๆบ่หรือว่าช่วง เช้าๆน่ะสิเห็นเราอยู่เนาะพี่น้อง อ่านี่เด้ มาก็มีแต่ดำเสียมเรานี่แหละนี่ อันนี้แหละบ่อนเราอยู่นะ อ่าบ่สิง บ่สิง นอนอยู่บ่พี่น้อง นอนอยู่นอนอยู่ แม่นบ่วะนอนอยู่วะ บ่สิง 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 ผ้าห่มซื่อๆบ่พี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นผ้าห่มซื่อๆนี่ เจ้าเรากินหยังอันนี้ เราดังไฟในนี่ บ่สิง บ่เห็นพี่น้องเอ้ยเจ้าเรากินข้าวกับหยังนี่เด้ อ่ะของกินแล้ว ของที่บ่สิงกินแต่ละมื้อนี่เด้ นี่เด้ อ๋อ บ่อนอยู่แล้วแหละนี่พี่น้องเอ้ย มาก็บ่เจอซ้ำบาดนี่พี่น้องเอ้ยจักเราไปทางใด เพราะว่ามันเป็นยามกลางเว็นเด้ อ่าก็เลยบ่เจอนี่แหละ บ่เราอยู่ก็บ่ได้มีอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ จักบ่สิงไปทางใดเด้บาดนี่ บ่ฮู้ว่าเราไปทางใดพี่น้องเอ้ย นี่แหละมายาม เที่ยงๆเนาะพี่น้องก็เลยบ่ฮู้ว่า อ่าเราไปอยู่แจใด ไปทางใด อ่านั่นแหละ เดี๋ยวไปห่มก่อนไปเช้าเมื่ออยู่ห่มก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่เห็นบ่าวสิงพี่น้อง ก็สิได้เอากลับเมื่อคือเก่าแหละเข้านี่ถ้าว่าบ่เห็นบ่าวสิงเนาะ จักเอาไปทางใดจ้อย เพราะว่าเฮามาช่วงเที่ยงมันก็เลย จะบ่เห็น ถ้ามาช่วงเช้านี่สิเห็นอยู่เนาะ บ่รู้จักทางที่ไปนำได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าปกติแล้วจะมายามใดก็เห็นเรา อยู่ในข้างทางเนาะพี่น้องอยู่ในข้างทาง อ่านั่งอยู่ในข้างทางแล้วก็ไปอยู่บนนี้บนนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วน่าจะไปขุดกระปูเนาะถ้าว่าบ่เห็นไปสิ ถ้าที่บ่เอ็นคิด เพราะว่ามันบ่เห็นเสียมเด้พี่น้องเอ้ยบ่เห็นเสียม แล้วก็บ่เห็นกระเป๋าแล้วเราน่าจะไปขุดกระปูนั่นแหละ ก็คือจุดประสงค์อ่าที่บ่แอนมามื้อนี้ก็มีแต่ว่า มาทำตามจุดประสงค์ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นใส่ให้มาก็ จำเป็นต้องมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่สิ่งนี่ก็ มีคนหักแล้วก็มีคนสั่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าจักที่ว่าจังใด เฮาก็ทำตามหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นใส่ก็มาบ่ว่าผู้ใดแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนก็ถ้าว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ใส่ก็จำเป็นต้องไปตามที่เพิ่นสั่งเนาะพี่น้องเนาะ เออก็คือนี่แหละ เข้าตัวนี้ก็คือที่บ่แอนเว้าไปในต้นคลิปนี่เนาะพี่น้องก็มีแต่ว่า ถ้าว่าเห็นครอบครัวใดที่มัน น่าช่วยเหลือ อ่าหรือว่า น่าสงสารบ่าวแอนก็จะเอาเงิน ก็จะเอาเข้าได้จำนวนตัวนี้เอาไปให้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า มันบ่ได้มีส่วนของบ่าวสิงตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ส่วนว่าครอบครัวอื่นๆที่แบบว่า อ่าน่าช่วยเหลือ แต่ว่าบ่สิงก็น่าช่วยเหลืออยู่แต่ว่าบ่แอนบ่มีเงินในจำนวนนี้หั้นนะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ซื้อให้เลา อ่าก็พอดีว่า มีผู้ใหญ่ฝากมาให้ก็เลยซื้อมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็คือแต่ก่อนน่ะก็มีอยู่เนาะพี่น้องทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจะให้บ่แอนนี่ อ่าเอามาให้ทางบ่สิงเนาะพี่น้องอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอาทิตย์กว่าๆหรือว่า สี่ห้า มื้ออ่าก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเพิ่นจะ ให้บ่แอนนี่เป็นคนกำกับมาให้เนาะพี่น้องเนาะก็คือแต่ก่อนบ่แอนจะซื้อ มาม่าปลากระป๋องหมี่ยาสูบกาแฟเนาะพี่น้องเนาะซื้อเทื่อหนึ่งเบิดอยู่ประมาณ สามแสน กว่าๆเนาะพี่น้องซื้อให้บ่สิงแต่ก่อนนะ บ่เห็นแล้วแหละเฮ็ดจั่งใดซะพี่น้องบัดนี้ บ่จักแนวสิว่าได้บ่แอนก็ได้พี่น้องเอ้ย ตามหาก็ตามหาแล้วบัดนี้จัก สิไปตามทางใดบาดนี้ บ่จักแนวตาม <laughs> นี่แหละบ่แอนก็ส่วนหลายก็ อ่าสิไปคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนที่บ่ค่อยมีทีมงาน ไปคนเดียว ไปเท่าที่เราไปได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าไกลนี่บ่แอนก็บ่ได้ไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าขี่รถจักรเด้ขี่รถจักรไปมันการเดินทางเดินทางมันค่อนข้างจะยากเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าเพิ่นให้รถเป็นหั้นเป็นนี่มาเราบัดไปผู้เดียว บ่มีผู้ช่วยเหลือหรือว่า จักไผสิช่วยเลยเนาะพี่น้องเนาะ เลยไปคนเดียวนี่แหละ ไปเลาะๆแหละๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ยากเนาะพี่น้องเนาะเราไปคนเดียว บ่คือไปหลายๆคน มันก็ม่วนถ้าว่าไปหลายๆคน ก็ได้มีหมู่มีอ่าพวกเว้ากันแหน่ เอาพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเอ๋ยก็ คือสิบ่ได้มอบข้าวให้บ่าวสิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอ้ย เพราะว่ามาก็บ่เห็นเลา ก็มีแต่ว่ามื้อแลงหรือว่า ถ้าโอกาสใดที่เห็นเลาบ่อันก็จะเอาข้าว อ่าในจำนวนนี้มอบให้เลาพอได้เลาไปต้มไป อิหยังเฮ็ดกินก็สุดแล้วแต่เลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สู่คนฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆหรือว่าพอได้กดในเดือนนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดือนนี้เนี่ยบ่ได้กดพี่น้องเอ้ย อ่าหากได้หกสิบดอลเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อีก สองสามมื้อหรือ สี่ห้ามื้อก็เบิดเดือนแล้วได้ ฝากเบิ่งให้หลายๆแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยพอได้กด เอ้า ว่าซั่นก็ จังไดจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ท้ายจนจบ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มีแต่ความสุขกายสุขใจเดินทางไปไสกะตลอดปลอดภัย ปีใหม่นี้ขอให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เดินทางกลับบ้านอย่าง สวัสดิภาพหรือว่า ฮอดเฮือนฮอดซานอย่างปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้าขอตัวลำลาไปก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน